ที่บ้านตาดนี้ท่าน ฝึกพระให้เป็นผู้สังเกต ญาติโยมที่มาทำบุญ พระก็จะทำหน้าที่ ดูแลเรื่องอาหารให้ทั่วถึง ดูว่า มีผู้มา พักภาวนา ทางฝ่ายชายกี่คน ฝ่ายหญิงกี่คน กุฏิ แต่ละกุฏิมีกุฏิเล็กกุฏิใหญ่ กุฏิรวม มีแต่ละกุฏิมีกี่คน อันนี้ พระท่านก็จะมาจัดเป็นถาดถาด จัดอาหารเป็นถาดถาด ส่งเข้าไป ในเขต ผู้ปฏิบัติธรรม แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยท่านก็ให้มาทาน ด้วย อันนี้คือ ที่หลวงตาท่านพาทำ ส่วนสำหรับญาติโยมที่มาที่ศาลา ท่านก็จะให้พระเราช่วยกันจัดเป็นถาดรวมถาดรวม แล้วก็ วาง กระจาย ให้ญาติโยมที่มารับไป เป็นวงเป็นคณะเป็นคณะ อันนี้คือถือว่าเป็นหน้าที่ของพระทุกองค์ จะช่วยกัน ดูแลจุดนี้ นี่คือดั้งเดิมสมัยที่ ท่านฉันด้านบน ตอนนั้นด้านล่างยังไม่ได้ยกขึ้น ยังไม่ได้ใช้พื้นที่ด้านล่างศาลา ได้มาอยู่ในช่วงคาบเกี่ยว พอเข้ามาอยู่ สักระยะหนึ่ง ท่านก็ยกศาลา เพราะว่าผู้คนมากันมาก ถ้าจะขึ้นไปนั่งบนศาลากันหมดนะไม่พอ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยต้องลงมา แต่จุดใหญ่จริงๆก็จะเกี่ยวกับหลวงตาด้วย ท่าน รู้สึกจะว่า จุดใหญ่ก็น่าจะเกี่ยวกับญาติโยมนั่นแหละ จะว่าเกี่ยวกับหลวงตาท่านก็ยังขึ้นไหว ขึ้นไหวลงไหว ขึ้นบันไดที่กุฏิก็ไหวอยู่ ไม่ใช่เป็นเพราะ เรื่องธาตุเรื่องขันธ์ของท่านก็ยังไม่ใช่ น่าจะเกี่ยวกับผู้คนที่เข้ามาวัดวา เริ่มมาหนาแน่นขึ้นหนาแน่นขึ้น โดยเฉพาะวันพระวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ ส่วนวันธรรมดาก็มี มี ตามกิจธุระ เพราะว่าญาติโยมเขาก็ต้องรีบไปใส่บาตรเราก็รีบไปทำงานอย่างนี้ก็มี เพราะฉะนั้นรู้สึกศาลาจะไม่พอ ก็ต้องยกศาลาขึ้น นี่แหละ ช่วงนั้นก็อยู่ คราวนี้พอยกศาลาขึ้น การจัดอาหารอะไรต่ออะไรก็ระบบที่ได้เคยทำมา ก็เลยเหมือนหายไป หายไป ทำให้การจัดอาหารเข้าไปในโรงครัว การจัดอาหารให้ ญาติโยมที่มา ทั่วไปก็เลยรู้สึกขาดไป จะมาเริ่มใหม่ก็ไม่รู้จะเริ่มยังไง เพราะว่า พอปรับลงมาข้างล่างสถานที่มีการเปลี่ยนแปลง จะเอาจุดไหนเป็นจุดที่จะจัด จะเอาจุดไหนเป็นจุดที่จะสื่อสารว่ากุฏินั้นมีโยมเท่าไหร่ ควรจะจัดกี่ถาด นี่ต้องมาเริ่มใหม่ ก็ เป็นพระศาลาอยู่ก็รู้สึกเอาเรื่องนี้มาขบคิดมาก เพราะว่า จะกระทบกับคนทั้งในวัดทั้งคนที่มา พอ ถือเป็นหน้าที่ พอถึงเวลามาปุ๊บรีบเข้าไปจัด อยู่ตรงข้างๆไอ้กรงหมาน่ะ ตรงในศาลาจะมีส่วนที่เป็นกรงหมา เอาจุดนี้แหละ ลองคิดดูน่าจะจุดนี้น่าจะเหมาะ เป็นจุดที่อาหารออกมาจากพระเอามาลงจุดนี้ พอออกมาจากพระปุ๊บก็จัด ตักใส่ถ้วย จัดเป็นชุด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  ตามจำนวนผู้คนที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในกุฏิ ถ้าจำไม่ผิด ก็จะหารด้วย
ว่าไง
สี่คนต่อหนึ่งถาด จัดให้เต็มอาหารข้าวหวาน
เสียงเหรอ
อะไรแบบ นี้ก็
อืมกำลังดูอยู่
ชุด ถาดหนึ่งสำหรับ ของคาว ถาดหนึ่งของหวานเรื่องไงนี่แหละ ตอนนั้นก็เริ่มทำ พอถึงเวลามาก็รีบไปทำ ไม่ได้บอกได้กล่าวใคร เพราะว่า มันเป็นเรื่องกำลังตั้งระบบใหม่ อาศัยการพูดการคุยกัน ไม่มีโอกาสได้พูดคุยกันเท่าไหร่ ในวัดในวา ไม่ได้มี ธรรมเนียมที่เราจะมาประชุมหารือกันภายในวัด สำหรับที่บ้านตาดเนี่ย จะไม่ค่อยมี พระผู้ใหญ่แล้วก็มีกิจธุระหน้าที่หนักหนาแต่ละองค์แต่ละองค์ เพราะฉะนั้นก็อาศัยไปลุยเองซะก่อนไปทำ จนกระทั่งเริ่มมี ทุกครั้งที่ไปทำเนี่ยหลวงตาท่านก็จะมีอุบายท่านนะ ท่านก็จะเดินมาเดินมา แล้วก็มา ทั้งที่ท่านน่ะ มาถึงปุ๊บเหมือนจะเข้านั่งที่เลยก็ได้ ท่านจะไปยืนอยู่ตรงกรงนั่นแหละ ตรงใกล้ๆ ยืนอยู่แค่ห่างแค่วาบ้าง ห่างแค่2 ศอกบ้าง ห่างแค่ไม่เท่าไหร่ เหมือนกับมา ไม่ได้บอกว่าดีแล้วอะไรไม่ได้พูดอะไรมายืน ถ้าจะพูดในมุมของนี่ก็เหมือนมาให้กำลังใจ ก็ทำเอาจนกระทั่งกลับคืนระบบกลับคืน ตอนนั้นก็ต้องเคร่งครัดในการเขียนบนกระดาน มีคนเท่าไหร่อะไรยังไง เขียนกุฏินี่มีกี่คนควรจัดกี่ถาดเพราะว่าจะมาบอกกล่าวกันในเวลานั้นมันยุ่งวุ่นวาย บอกด้วยการสื่อสาร ดูกระดานเอาดูกระดานเอา นี่ก็คืนมาได้นะอันนี้ ใช้เวลาเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์เหมือนกันกว่าจะคืนมาต้องไปทำโยง กว่าจะติด จนกระทั่งมีผู้คนเข้ามาช่วย มีพระใหม่ๆเข้ามาช่วย มีญาติโยมแถวนั้นเข้ามาช่วย จนกระทั่งคราวนี้ก็ติดละพอติดแล้วก็ค่อยๆถอนตัวออกเพราะว่ายังมีกิจธุระอย่างอื่น นี่ก็เป็นงานหนึ่งที่ท่านย้ำ ให้เราเห็นความสำคัญของผู้คนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องอาหารการอยู่การกินต้องถือเป็นกิจธุระ สำหรับ ในช่วงที่ฟ้าหญิงเสด็จ อันนี้ก็ ตั้งแต่แรกๆเลย
そうですね。
พอดีช่วงที่เข้าไปก็เป็นช่วง เวลาที่ฟ้าหญิงท่านเสด็จมาบ่อยเข้าบ่อยจนกระทั่งเรียกว่ามาทุกเดือน จนกระทั่งสร้างตำหนักจนกระทั่งต้องทำตำหนักที่ปฏิบัติธรรม นี่ก็ได้รับ เมตตาหลวงตาก็ต้องจัดสำรับอะไรต่ออะไรเพื่อฟ้าหญิง โดยเฉพาะทั้งที่ไม่เป็นมาก่อน ไม่รู้ว่าท่านจะเสวยอะไรได้ อันไหน เป็นของเผ็ดไปไหมเค็มไปไหมอะไร ก็ต้อง สอบถามเอาบ้าง แล้วก็ทำหน้าที่ เพราะหลวงตาท่านให้ความสำคัญ มาประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ใช่ว่า ใครทานอะไรก็ได้ไม่ใช่ท่านดูรู้จักดูนะมีคนภาคกลาง คนภาคทางนั้นทางนี้คนต่างชาติ เขาจะทานอะไรได้ อันนี้เป็นของ พิเศษแก่เขา ไม่เหมาะกับคนนั้นหรือมันมีไม่มากก็ต้องพยายามไปหามา เพื่อให้เหมาะกับผู้ที่เราเกี่ยวข้อง ผู้นั้นผู้นั้นไป ท่านสอนให้เราละเอียดนะท่านไม่ใช่ว่า จะมา ถือว่ามาปฏิบัติธรรมแล้วก็เอาข้าวคลุก อะไร แจ่ว เอาวางให้ กินง่ายกินง่ายว่างั้นแหละอันนั้นคือหน้าที่ของผู้กิน หน้าที่ของผู้จัดจัดให้สมควรแก่ความเป็น บุคคลผู้นั้นเป็นคนภาคกลางมักคุ้นเคยกับอาหารประเภทนี้ เราจะให้แต่อาหารประเภทนี้ไม่ได้ เพราะนั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน การออกมาจัดอาหารของพระนี่ถือว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่ง ใช้เวลาไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับพระเราเนี่ยท่านก็ให้ดูแล องค์ไหนที่รับ อาหารแบบนี้ท่านก็จะเปิดบาตร เปิดบางทีนี่ก็องค์นั้นตักใส่องค์นี้ตักใส่เปิดจน เรียกว่าถ้าไม่หันมาดูอีกทีเนี่ยจะเกือบจะเต็มบาตรเหมือนกันนะ คับกันไปหมดนะ อาหารคาวหวานอะไรต่ออะไรเนี่ยใส่รวมไปหมดเลยอันนี้ เรียกว่าท่าน ฝึกให้พระ ดูแลซึ่งกันและกัน องค์บางองค์ท่านปิดบาตรไว้ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยลืม ก็ต้องไปถามกันอ้าวเปิดไปเปิดส่องดูอ้าวทำไมไม่เห็นอะไรในบาตรเลย ท่านใส่ใจกัน ส่วนคนที่จะไม่ใส่ใจที่จะทำอะไรให้มันเป็นการกระทบกระเทือนก็ย่อมมีทุกประเภทมีเป็นธรรมดา เราก็ต้องเอามาพิจารณา อย่าเข้าใจว่าบุคคลที่เรามาอยู่ร่วมกันจะมีความรักความเมตตาต่อกันเสมอไปเป็นไปไม่ได้ในโลก ของเราเพราะโลกของเราเป็นโลกแห่งกิเลส สำหรับผู้แสวงหาธรรมก็ต้องแก้ใจ แก้เหตุการณ์ภายนอกไม่ได้เราแก้ใจเราถ้าแก้เหตุการณ์ภายนอกยิ่งแก้ยิ่งยุ่งยิ่งวุ่นวายเราแก้ใจเรา สบายกว่า เราจะมายุ่งยากอะไรกับเรื่องเหล่านี้อันนี้เป็นเรื่องของเรา แต่เป็นเรื่องของเราที่ทำต่อผู้อื่นท่านสอนให้เราทำด้วยความตั้งอกตั้งใจทำด้วยความละเอียด ละออทำด้วยความใส่ใจ ความใส่ใจของแต่ละคนก็มีความละเอียดละออไม่เหมือนกันก็ต้องศึกษา เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนี้ต้องอาศัยการศึกษาสังเกต ถามท่านผู้อยู่ก่อนพอเราเข้าใจในระดับหนึ่งเราก็เอามาปรับให้ดีขึ้นไป หรือปรับให้หย่อนลงไป บางองค์บางท่านท่านก็ละเอียดมากละเอียดมากจนกระทั่งเรียกว่าทำแทบจะไม่ทัน เราก็ต้องปรับให้พอดิบพอดีกับกาลเวลา นี่เป็นสิ่งที่ได้รับการฝึกฝน ไปอยู่ที่อื่นนี่ดูอาจจะง่ายกว่านี้แต่ถ้าอยู่ที่กับหลวงตาเนี่ยทุกอย่างเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ต้องทำด้วยความตั้งใจด้วยความจริงจังทั้งนั้น ด้วยความใส่ใจด้วยความจริงจังด้วยความทั้งนั้นเพราะนั้นการทำกิจการงานอะไรถ้าสังเกตดูท่านจะทำกันอย่างฉับไว ฉับไวเพราะว่าทำช้าๆจะเนิ่นนานออกไปมาก ฉับไวคล่องตัวแล้วก็ต้องใช้ความคิดความอ่าน ก็ถือว่าท่านสอนในทุกมุม ทุกมุม มีอยู่ครั้งหนึ่ง เป็นพระศาลาเดินเข้าไปท่านเรียกขึ้นมา เนี่ยท่านจะฟัง เทปสมัยนั้นใช้เทป ท่านจะฟังเทปธรรมะที่ท่านเทศสอนเนี่ยหลวงตาท่านจะเอามาฟัง กันนั้นบ้างกันนี้บ้างกันไหนฟังแล้วรู้สึก อะไร เผ็ดร้อน รู้สึกถึงอกถึงใจท่านก็จะเขียนโน้ตไว้ กันนี้เหมาะสำหรับ พระมากเข้มข้นอะไรอย่างนี้ เผ็ดร้อนฟังแล้วเป็นคติ อะไรท่านก็จะเขียน ในช่วงเวลาที่ท่านได้ ฟังเทปปรากฏว่า เครื่องเสียหรืออะไรยังไงท่านบอกนี่มาดูสิเครื่องมันเป็นยังไงเนี่ยมันเปิดไม่ได้ มาดูให้หน่อย เราก็เอาละ จะยังไงเนาะ <laughs> หลวงตามาแง่ที่ไม่เคยเห็นนะแง่นี้เราไม่เคยเห็น ดูให้หน่อยผมฟังเปิดไม่ได้เลย ท่านก็เนี่ยมา หรือไปเป็นเพราะถ่านว่าแล้วท่านก็เดินกลับเข้าไปในกุฏิแล้วก็เอาถ่านใหม่มาให้ ลองดูสิอะไร อ๋อรู้สึกว่ามีถ่านอยู่แล้วมีถ่านอยู่ในเครื่องอยู่ แล้วท่านบอกท่านลองเปิดดูสิเปิดมาไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดฟังไม่ได้ต่อหน้าท่านไอ้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรหรือว่าถ่าน มันเก่าเหรอหรือถ่านมันเสียเหรอแต่ก็เพิ่งเปลี่ยนไปไม่นานนะแต่ผมเปิดแล้วไม่ได้ท่านว่า อันนี้ท่านก็เลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปเอาถ่านท่านก็เดินเข้าไปในกุฏิ กำลังจะไปเอาถ่านใหม่พอเดินออกมาปุ๊บเราเปิดได้ใช่ไหมพอท่านออกมาปุ๊บปรากฏเราเปิดได้ทันทีเอ้านี่ท่านทำไงอ่ะ ท่านทำยังไงผมทำอยู่ตั้งนาน ผมทำอยู่เปลี่ยนถ่านก็แล้วกลับถ่านก็แล้วทำไมเปิดไม่ได้ท่านทำไงเนี่ยท่านถึงเปิดได้ไหมหลวงตา เราก็ยังไม่ค่อยตายใจ ยังไม่ค่อย อะไรท่านจะมามุมธรรมะแง่ไหนเนาะแล้วก็ พอทำออกมาได้ท่านก็พูดใหญ่เลยทำยังไงท่านทำยังไงตะกี้ทำยังไงถามซักเลยนะ ก็บอกว่าผมก็กลับด้านกลับด้านบวกด้านลบลองกลับดูอ้าวก็ผมก็ทำมาแล้วแบบนี้ก็ผมทำไม่ได้ทำไมท่านทำได้นะในหลวงตา ก็ถือว่าเป็นความเมตตาเป็นคำชมก็ได้ แต่พอทำได้ก็เรียบร้อยเหมือนกันเถอะแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านให้ความสำคัญที่ท่านสอนเราก็คือท่านแม้แต่ท่านเป็นอาจารย์ผู้สอนคนผู้สอนพระผู้สอนมนุษย์และเทวดา ท่านก็ยังฟังเทศน์ฟังธรรม ธรรมไม่ได้ฟังแล้วมีความเบื่อความหน่ายไม่ใช่ท่านฟังไม่ใช่เพื่อท่านแล้ว ไม่ได้ฟังธรรมะเพื่อตัวของตัวเอง ในการที่จะแก้กิเลสประเภทต่างๆขึ้นมา แต่ท่านฟังเพื่อที่จะหาเหตุหาผลจากกันนี้ ว่ามีหนักมีเบาจะเป็นประโยชน์แก่ใครอะไรอย่างไร ท่าน แล้วก็ธรรมะแต่ละแง่แต่ละแง่ที่ท่านพูดมาบางทีท่านก็เอาไปเสริมอีกไปเสริมอีก เหมือนครั้งที่ ทำหนังสือ ช่วงที่ท่านอ่านเรื่องราวประวัติของท่านเอง พออ่านถึงจุดไหนปุ๊บท่านก็เอามาเทศขยาย ขยายขยายออกไปอีกขยายออกไปอีกแต่ก่อนท่านพูดประมาณเท่านี้ ท่านไม่ได้พูด ใน การพิจารณาในขั้นระหว่าง พอมาถึงธรรมขั้นนี้ในขั้นระหว่างเนี่ยไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนยังไงหาไม่ได้เพราะว่าสมัยก่อนไม่ได้ถอดทุกการเทศ การเทศนานี่ไม่ได้ถอดทุกกัน จะถอดเฉพาะกันที่สำคัญสำคัญ ท่านอาจารย์สุดใจจะเป็นผู้รับหน้าที่นี้ในการถอดการเทศไม่ได้ถอดทุกกันไป เพราะฉะนั้นการที่จะค้นหาว่าเอ๊ะท่านเคยเทศในระหว่างเนี้ยระหว่างที่ท่านออกจากสมาธิ แล้วมาพิจารณาด้านปัญญาเนี่ยพอพิจารณาไปแล้วเป็นแบบนั้นแบบนั้น เนี่ยในขั้นระหว่างเนี้ยจะไปหาที่ไหนยังไงหายากหาเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นพออ่านถึงจุดไหนที่รู้สึก เรียกว่าเหมือนกับข้ามตอนไปเพราะไม่มีคำพูดของหลวงตาเราจะมาเที่ยวเขียนเองไม่เอาไม่ทำเอาจากคำพูดขององค์ท่านเองใครจะรู้จักตัวของตัวเองยิ่งกว่าตัวของผู้พูดเองแต่หลวงตาไม่ได้มีเจตนาที่จะมาเล่าประวัติเล่าขั้นเล่าภูมิท่านก็เล่าไปตามธรรมที่เข้ามาเกี่ยวข้องมาสัมผัส เพราะฉะนั้นก็ได้ เมื่อท่านพูดมาขยายวงมาถึงจะมีเรื่องราวที่ขยายออกไปขยายออกไป เรียกว่าจึงได้มีครบทุกแง่ทุกมุมมากขึ้นมากขึ้นจุดที่ขาด ก็มาเติมเต็มในช่วงเวลาหลัง อันนี้ จึงถือโอกาสได้เล่าถึงองค์หลวงตา ท่านสอนเราหลายๆแง่ แง่ที่ให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือแง่การภาวนา แง่การภาวนานี่เพราะว่า พวกเรานี่ มีความทุกข์อยู่ประจำจิตประจำใจ เป็นความทุกข์ที่ สามารถที่จะแก้ได้แต่ความทุกข์ประจำร่างกายมันแก้ยาก มันมีแต่เดินเข้าไปสู่ความทุกข์ ความทุกข์กายเจ็บแข้งเจ็บขา โรคภัยไข้เจ็บประเภทต่างๆอันนี้ จะไปแก้ขนาดไหนจะไปแก้ขนาดไหน มันก็ บรรเทาได้ชั่วครั้งชั่วคราวชั่วครู่ชั่วยาม ไม่เป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวก็เป็นอย่างนู้น มันหาทางแก้ยากเพราะว่า ร่างกายเนี่ย เป็น ที่มาของโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย อย่าเข้าใจว่าร่างกายกับโรคนี่มันอยู่ห่างกันมันอยู่ใต้ใกล้ชิดติดพันมันอยู่กับเราตลอดเวลา มันจะให้ผลอย่างเต็มที่เมื่อไหร่เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราอยู่กับความ เรียกว่านอนนิ่งนอนใจไม่ได้เลย เราอยู่กับ ความเสื่อมสลายพร้อมที่จะเสื่อมสลายพร้อมที่จะแตกดับอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแก้ตรงนี้จะมีประโยชน์อะไร แต่ใจของเราต่างหาก ซึ่งใจของเราเป็นใจ ที่มีความทุกข์อยู่ประจำบางทีความทุกข์ในหลายๆเรื่อง มันเป็นความทุกข์ใจ มันไม่ได้ทุกข์เท่ากับทุกข์กาย ไม่ใช่ทุกข์กายไม่ได้ทุกข์เท่ากับทุกข์ใจ ทุกข์กายเนี่ยเหมือนกับว่าทุกข์มากทุกข์มากแต่ปรากฏว่าพอเจอเรื่องราวนั้นรู้สึกทุกข์ใจมันหนักยิ่งกว่า ไม่งั้นคนเรามันไม่สามารถทำร้ายกันได้ไม่สามารถทำร้ายตัวเองได้ ตัวเองนี่เจ็บขนาดไหนก็ตามแต่ความเจ็บใจมันมากกว่าจนกระทั่งทำร้ายตัวเองได้ไอ้ความเจ็บตัวเองนี่มองข้ามไปหมด เพราะอะไรเพราะมันเจ็บใจเห็นไหมไอ้เรื่องของใจจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องที่รุนแรงยิ่งกว่าเมื่อรุนแรงขนาดนี้แล้วเรากลับไม่สนใจที่จะมาปรับใจแก้ใจ ทั้งที่ท่านสอนทั้งหมดพูดทั้งหมดก็คือการแก้ใจการปรับจิตปรับใจ การเอาธรรมะเข้ามาแก้จิตแก้ใจของเรา อันนี้แก้ได้แล้วจะดีขึ้นเรื่อยๆมันทุกข์ร้อนได้ขนาดนี้มันสร้างปัญหาให้แก่ชีวิตเราได้ขนาดนี้ กำลังของใจมันถึงขนาดที่เรียกว่า ความเจ็บของร่างกายมองข้ามไปได้หมดแทนที่จะมาใช้ในการบำเพ็ญภาวนา แทนที่อยากจะมาทำร้ายตัวเองทำร้ายตัวเองการที่ท่านนั่งอยู่ท่าเดียวนานๆไม่ขยับร้อนไปหมดมันก็เป็นการทำร้ายตัวเอง แต่เป็นการทำร้ายเพื่อปราบกิเลสในตัวเอง ไม่ได้เป็นการทำร้ายโดยการส่งเสริมกิเลส ในขณะที่เวลาเราเกิดเรื่องเกิดราวอะไรเนี่ยเราทำร้ายตัวเองแต่เป็นการทำร้ายเพื่อเสริมกิเลสตัวเอง แล้วก็ผลก็คือเป็นการทำร้ายธรรม พระธรรมคำสอนนี่เรียกว่าถูกกดถูกเหยียบลงไปเลยบุคคลไหนที่เขาเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรพ่อแม่ปู่ย่าตายายเลี้ยงดูเรามาด้วยความทนุถนอมไม่ให้เจ็บเลยยุงอะไรเขาเรียกยุงไม่ให้ไต่เหรอ ลิ้นไม่ให้ไต่เหรออะไรไม่ให้ตอมนะ นั่นน่ะ อะไรนะ
ลิ้นไม่ไต่ไรไม่ตอม
<laughs> ลิ้นไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเหรอ เรียกว่าเลี้ยงมาอย่างดีปู่ย่าตายายพอมาถึงตัวเราเองไม่สนใจตัวเอง ทำร้ายตัวเอง กินเหล้าเมาสุราทำสิ่งต่างๆนานาได้ไม่สนใจเลยว่าท่านเลี้ยงดูเรามาด้วยความยากลำบาก นี่แหละเราทำลายตัวเรา เราเป็นผู้ที่ไม่รักเราในขณะที่บุคคลที่รักเรายังมีอยู่เพราะฉะนั้นเราทำลายเรา ทำให้คนทั้งหลายที่รักเราบอบช้ำจิตใจไปด้วยมากมาย ท่านจึงว่าเป็นบาปมากเพราะแบบนี้ สมบัติใดๆในโลกท่านบอกไม่มีสมบัติที่มีค่าเหมือนกับตัวของเรานะ ตัวของเราเป็นต้นเหตุแห่งสมบัติทั้งปวง เราจะมีทรัพย์สินเงินทองเราจะมีครอบครัวเราจะมีลูกหลานมันก็ต้องมาจากตัวของเรานี่แหละ อันนี้เราจะมีธรรมะเราจะแก้จิตแก้ใจได้ก็จาก เรือนกายเรือนนี้แหละที่เราจะใช้ประโยชน์ด้านใดเราจะใช้ประโยชน์ของเรือนกายไปในทางไหนล่ะหรือจะใช้ประโยชน์ไปในทางที่ทำร้ายให้หนักขึ้นไปเลยหรือเราจะใช้ประโยชน์จากเรือนกายนี้เพื่อที่จะสร้างสมบัติ ภายนอกสมบัติภายนอกก็คือการร่ำการเรียนการศึกษาวิชาการทำมาหากินด้วยความตั้งอกตั้งใจด้วยความสุจริต แล้วก็เพื่อให้ได้ทรัพย์สมบัติภายในส่วนใหญ่พอเรามีทรัพย์ภายนอกเราทรัพย์ภายนอกมาทำลายทรัพย์ภายใน มีหน้าที่การงานดีก็เลยโกงหน่อยก็ดีนะคดโกงรีดไถหน่อยทุจริตหน่อยนั่นแหละมันก็เลยทำลายทรัพย์ภายใน เรามีทรัพย์ภายนอกเพื่อหนุนทรัพย์ภายใน เราไม่มีทรัพย์ภายนอกเราก็มีเป้าหมายเพื่อสร้างเสริมทรัพย์ภายในเพราะทรัพย์ภายในไม่จำเป็นต้องอาศัยทรัพย์ภายนอกนั่งภาวนาในแก้ใจควรโกรธไม่โกรธควรเกลียดไม่เกลียดควรลุ่มหลงทำอะไรไม่มีเหตุผลไม่เอานี่เอาธรรมของพระเจ้ามาใช้อย่างเงี้ยจิตใจเราจะดีขึ้นเรื่อยๆลองทำดู เรายังขาดตกบกพร่องเรื่องอะไรเรายังล่วงเกินเรายังขาดเขินกับบุคคลใดบุคคลที่เรารักบุคคลที่ควรปฏิบัติต่อท่านให้ดีนี่ที่ว่าบูชาบุคคลที่ควรบูชาก็คือเราบูชาแล้วยัง เราปฏิบัติสมควรแก่บุคคลที่เราบูชาแล้วยังยังเนี่ยเป็นหน้าที่อันหนึ่งที่เราต้องคิดเพียงแค่ข้อเดียวที่เราคิดจะทำเพื่อบุคคลที่ควรบูชาเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณผู้เลี้ยงดูเราผู้เคยทำคุณแก่เราเราตั้งแค่นี้แค่นี้ชีวิตเราก็จะดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วเพราะนี่คือการแก้ใจเพราะมันทำไม่ได้หรอกถ้าเราไม่เอามาคิดเป็นการบ้านเราไม่เอามาคิดเป็นงานขึ้นมาไม่มีทางเราก็จะใช้ชีวิตเหมือนที่เคยเป็นมา เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้ดีขึ้นมาได้ยากการบูชาบุคคลที่ควรบูชานี่แหละจะได้มาซึ่งทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในไม่ต้องใช้เงินใช้ทองนะการปฏิบัติให้ถูกให้ควร ต่อท่านเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวกับทรัพย์ แต่เราสามารถสะสมทรัพย์ภายในได้มากเข้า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 ถ้าเรามีทรัพย์ภายนอกด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่ อย่าเอาทรัพย์ภายนอกมาทำลายตัวเองนะคนเราพอดีมีวิชาความรู้มากเนี่ยแต่ก่อนเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายพอมีความรู้มากโอ้ยผู้เฒ่าไม่รู้เท่าเราดูถูกหัวเราะเยาะมาแต่อย่าให้เป็นนี่ไม่เคยเป็นเลยนะกับคุณยายกับอะไรไม่เคยคิดว่าวิชาความรู้นี่มันจะมาเกินคุณยายที่อุ้มเรามาไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยตั้งแต่ไหนแต่ไร เรากลับรู้สึกว่าวิชาความรู้เหล่านี้ก็แค่นั้น ไม่ได้มีสาระแก่นสารยิ่งกว่าธรรม วิธรรมก็คือการแก้ใจนี่คือธรรมการที่เราคิดว่าวิชามันเหนือกว่าคุณปู่คุณยายคุณตาคุณยายนั่นแหละเราขาดธรรม เรียกว่าเราได้วิชาความรู้มาเพื่อทำลายธรรม เรียกว่าทรัพย์ภายนอกวิชาความรู้ภายนอกเลยกลายมาเป็นทำลายทรัพย์ภายในของเราความอ่อนน้อมถ่อมตัวที่มีต่อ คุณผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายหายไปหมดเพราะงั้นกลายเป็นความแข็งกระด้างเห็นไหมมันคุ้มค่ากันไหม เพราะฉะนั้นเราเรียนมาต้องปรับนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทุกปิดเทอมจะต้องมาถือศีลภาวนากับองค์หลวงตาเพื่อปราบทิฏฐิมานะปราบความถือตัวถือตน ยิ่งเราเก่งเท่าไหร่ยิ่งเราทำตัวดีเท่าไหร่เราจะคิดว่าเรานี่ดีเราเก่งมันเลยกลายเป็นท่านว่าน้ำเต็มแก้วคราวนี้จะเอาธรรมะที่ดีกว่านั้นมากรอกเข้าไปไม่ได้เพราะมันเต็มแก้วมีธรรมะที่สูงกว่าก็เลยไม่มีล้นออกหมด เริ่มต้นแบบนั้นต่อมาน้ำมันเต็มแก้วมันก็เลยเป็นน้ำที่ไม่มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมันก็เป็นน้ำที่เสียได้นะ เอาละวันนี้ก็เลยถือโอกาสได้พูดสมควรแก่เวลา
สาธุ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะรัตนาตยเตยสาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสทีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสทวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภธัมมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต
สาธุ